สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผม YNJ วันนี้ผมมาเล่น Quillen ป่านะครับ skill หนึ่งก็ไม่มีอะไรมาก แค่ฟัน
Nope.
ดูนะครับ อ๋อเฮ้ย สิบมา อย่าดูด สวยไม่ได้นะเฮ้ยมันเอาไปแล้ว เชี่ย ไอ้เหี้ยพ่องตายไอ้เหี้ย แม่งดูดบับกูไอ้ควาย ไอ้สัตว์เอ้ยเวลช้าเลย ไม่ละไม่ละ ฆ่าแม่ง ได้นะได้นะ ได้นะได้นะ ไอ้เหี้ย แม่งปั่นชิบหาย skill 2เป็นการพุ่งนะครับ เนี่ยพุ่งไปข้างหลัง ทุกคนก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้ว ฟาร์มช้าเลย เก็บแดงก่อน ฮะบนจะบอกเหรอบนบอกแล้วไปทันหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ยบนบอกแล้วไปทันหรือเปล่าไปทันหรือเปล่าขอให้ทัน ไม่น่าได้ ซุ่มก่อนซุ่มก่อน มาดิมาดิมาดิ เหี้ย แม่งมันอมไปอีกแล้วอ่ะ จะอมเกินไปแล้วอมบ่อยเกินไปแล้ว น่าหัวร้อนนะเนี่ย เฮ้ยไวโอไวโอ ใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็น ขอฟาร์มก่อน <laughs> ขอฟาร์มก่อน เราจะไปแกล้งเอาแพนด้ากัน ตอนนี้ลิงหาย ตอนนี้ลิงหายลองลิงหาย บนบวกอีกแล้วอ่ะ ลงไปกันหน่อยดี เดี๋ยวเราขึ้นไปดีกว่า ไม่ต้องเอาเราแพนด้า โอเมนน่าจะไปอยู่ ขึ้นบน ขึ้นบน นี่ไงลิง ลิงเอาเปล่า เอาเปล่า เอาเปล่า เฮ้ย โอเคล็อกสวย สวย สวยนะ สวยนะ ขึ้นบนเลยจังหวะนี้ บนแม่ง3ตัวดูดิ แม่งมันซอยป้อมยิกยิกเลย เฮีย ไปหมด อุ้ย ว้าว ว้าว ว้าวเลย ว้าวเลย จบแล้ว ว้าวอย่างนี้ โอเมนจังหวะนี้ว่าไง โห แพนด้าได้หลบหนีไปแล้ว แม่ง ไอ้เหี้ย ว้าว เอาบัฟก่อน เอาแล้ว เอาแล้ว โอเมนเอาแล้ว เกือบได้นะนั่น เอาลาวิวดีกว่าเรา ต้องได้ ต้องได้ ที่อมตะ ไม่ไหวแล้ว มาดิ เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น ได้อยู่ ได้อยู่ นี่ฝาก report ลิงด้วย เยสเค ลิงโยนเกมเหรอวะ ไม่น่า บนบวกแล้ว บนบวกอีกแล้ว เติมบนรอพี่ก่อนนะครับ กำลังมากำลัง เอาแม่งเลยลาวิว เอาแม่ง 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 สวย เอาอีก เอาอีกแม่ง เอาอีก อีกแม่ง โอ้ รอดเฉย อ้าว แตก สวยนะ สวยนะ เอาเมดหลงเมดหลงโอ้โหวิ่งเร็ว เชี่ย ลาดปั๊บไปดี เฮ้ยไปโอ้ใจเย็นๆไปโอ้ยลิงมาลิงมา ลิงหายไปไหนวะ หายอย่างเร็วอ่ะ ลืมกดแช่แข็งนะเนี่ย ช่างมัน6 นาทีแล้วยังไม่ได้กดเลย ดีแล้วดีแล้ว ไวโอครับจังหวะนี้จังหวะนี้ได้หรือไม่โอ้อีกนิดเดียว เคลียร์คีบก่อนเคลียร์คีบก่อน ล้างเกิดเหตุการณ์บวกอีกแล้ว นี่ถึงครับต้องถอยกันเลยทีเดียว ดันป้อมไปดิดันไปดิเปิดไฟแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้ยังไงครับยังไงครับยังไงครับแตก สวย ขึ้นบ้านขึ้นบ้าน ใจเย็นใจเย็นเอง บอกอีเป้าบอกอีเป้าจังหวะนี้ยังไงรอดูก่อนตีของไหมเพื่อน ไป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  ของก่อนของก่อน เราไปขึ้นบ้านเอาของเสร็จแล้ว คือแรงไหนดีเพื่อน กูควรจะรี ใครดีวะ ดันกลางนะดันกลางนะ เราคีบชุดนี้มา ไปเลยไปเลย น่าจะได้อยู่จบได้อยู่มั้ง โอ้เป็นจังหวะนี้ พร้อมบวกพร้อมบวกแล้ว พร้อมบวกแล้ว เข้าไหมเข้าไหมเข้าเลยไหมได้ป้อมนะได้ป้อมได้ป้อมนะ อุ้ยอุ้ย แตก สวย อ้าวล็อกอย่างนี้ แตก แตกอีก โอ้ยังสวยอ่ะดูดิ จบไปดี ก็จบเร็วเกินอ่ะดู MVP ก็ดูความโหดในการไล่ดี
Nope.
ซีซั่นนี้ก็เอาแค่นี้ก็พอแล้วดาว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ